จะพูดเรื่องเกี่ยวกับเรื่องราวของคนที่ไม่น่าคบกับการทำงานนั้นดูยังไงรู้ไหม
Why <laughs> อันนี้อันนี้อันนี้ต้องสังเกตดีๆเนอะดูว่ารอบตัวเรามีหรือเปล่า
อ่ะ อืม อืม
นะคะ
หนึ่งคนอาจารย์ให้ทริปเลย
ค่ะ
คนที่ไม่ใส่นาฬิกาข้อมือไม่น่าคบการทำงานเลย
ไม่ให้ไม่เรียกว่าไม่ได้ให้ความสำคัญกับเวลา
ถูกต้อง
อืมค่ะ
แล้วก็เอาเอาง่ายๆคนที่ไม่ใส่นาฬิกาข้อมืออาจารย์พูดเลยทุกอาจารย์ให้ทายนะคนที่ไม่ใส่นาฬิกาข้อมือ
ค่ะ
จะอาบน้ำเป็นชั่วโมงทุกคนเลย
อืม
ถูกไหม
ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะอืม
อ่าลองดูแต่อาจารย์คิดว่าประมาณร้อยละเจ็ดสิบ
ค่ะ
อย่าเป็นอย่างน้อยเลยคนที่ไม่ใส่นาฬิกาข้อมือจะไม่ตรงเวลาในการทำงานเลย
ค่ะ
แล้วบางคนที่บอกว่าฉันไม่ใส่นาฬิกาข้อมือฉันดูโทรศัพท์ดูจากโทรศัพท์มือถือได้ไหม
เออ
ได้แต่อาจารย์ไม่มีใครดูจากเวลาโทรศัพท์มือถือตลอด
ตลอดเวลา
เท่ากับเท่ากับอยู่บนที่มือหรอก
ใช่ค่ะ
แม้แต่เวลาขับรถอาจารย์ยังหยิบโทรศัพท์ดูนาฬิกาดูยังง่ายกว่าที่จะเปิดโทรศัพท์ดูเพราะฉะนั้นคุณจะตรงเวลาไม่ตรงเวลาก็ขึ้นไอ้ตรงโทรศัพท์มือถือแล้วก็บางคนไม่ใช่ดูขึ้นอยู่กับขึ้นอยู่กับการดูเวลาของคุณในการทำงานนี่แหละ
เวลาที่ข้อมือ <laughs> ใช่ไหม
แล้ว เอาเป็นว่าคนที่มีนาฬิกาข้อมือก็คือคนที่ไม่ใช่มืออาชีพในการทำงานเลย
ค่ะ
เหมาะที่จะทำงานอยู่กับบ้านอย่างเงี้ยทำได้เลย
อืม อืม
อันที่คนประเภทที่สองที่จะจะยกทริปให้ฟังก็คือ
ค่ะ
คนที่ไม่มีบัตร เอ ที เอ็ม
ไม่มีบัตร เอ ที เอ็มสมัยนี้ยังมีอยู่เหรอคะอาจารย์คะ
อ่ะ มีสิมีมีหลายๆคนมีหลายๆคนอ้างว่าถ้าฉันมีบัตร
ยากแล้วนะ
เอ ที เอ็ม ฉันจะไปกดตังค์บ่อยเงินฉันจะหมดเร็ว
อืม ไม่ใช่บัตรเครดิตนะ
อ๋อมันทำไมรู้ไหมทำไมอาจารย์ถึงพูดอย่างนั้นเลยคนที่มีบัตรเอ
<laughs> ค่ะ
ที เอ็ม ทำไมถึงไม่น่าคบรู้ไหม
ยังไงคะ
เพราะคุณไม่มีพันธะอะไรกับการเงินการทองเลยคุณไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเงินจะเข้ากี่มีเงินไม่มีเงินโอนกับคนอื่นเข้ามาหาคุณ
อืม
คุณไม่เคยโอนเงินไปหาใครเลยแล้วคุณไม่ต้องเอาเงินวิ่งกดวิ่งมาชดใช้ให้คนอื่นหมายความว่าถ้าเกิดคุณติดหนี้คนอื่นกว่าคุณจะวิ่งไปธนาคารกว่าคนต่างๆปุ๊บเนี่ยคุณก็จะอ้างเป็นวันต่อไปในการที่คุณจะเลทที่จะที่จะที่จะชำระเงินกับเขาที่จะไม่เรียกว่าไม่คืนเงินตรงเวลากับเขาในการข้ามวันไปโดยปริยายถูกป่ะ
อืม ค่ะ ค่ะ อืม
เออเห็นไหม
เนอะ
เออ
แต่ก็จริงๆจริงๆแล้วไม่ตรงต่อเวลาบางคนนะอย่างอย่างเช่นนะอันนี้ยกตัวอย่างใกล้ตัวนะคะบางคนติดนาฬิกาข้อมือมากๆเลยแต่บังเอิญว่าวันที่แบบอ่ะอาจจะนัดกับบุคคลสำคัญหรืออะไรอย่างเงี้ยเออแล้วนาฬิกาพังขึ้นมาเลย
อืม อืม อ่า ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ไอ้ไอ้อย่างนั้นโอเค
อืม
แต่บางคนไม่ชอบใส่นาฬิกาข้อมือ
อ๋องั้นต้องแยกต้องแยกออกจากกันนะคะคุณผู้ชมคะระหว่างคนที่ไม่ใส่กับคนที่ใส่อยู่แล้วแล้วเกิดอุบิเหตุในเรื่องของนาฬิกา
อ่ะ ลืมใส่ อ่าอย่างเงี้ยอย่างนั้นเล็กน้อยมากเป็นถือว่าเป็นคนขี้ลืมนิดหน่อย
อืม อืม <laughs>
อันที่สี่อันที่สามก็คือคนที่มีไม่พกโทรศัพท์มือถือและไม่มีโทรศัพท์มือถือในชีวิต
อืม โอ้ย
มีไหมในยุคนี้มีไหม
คงจะเป็นอัพรุ่นอาแปะแล้วมั้งคะเดี๋ยวนี้อาแปะมี
อาแปะก็โอ้ไม่ยากโทรศัพท์มือถือมันแค่สามสี่ห้าร้อยก็มีเซเว่นอีเลฟเว่นแต่มันก็มีประเภทบางคนมีก็เหลือก็เหมือนไม่มีก็มีนะ
ปิดเสียงปิดเครื่องติดต่อไม่ได้
ประเภท ปิดเสียงปิดเครื่อง
อืม
แล้วไม่ดูโทรศัพท์มือถือตลอดเวลาเขามีดีลงานอะไรเข้ามา
ค่ะ ค่ะ
บางคนเนี่ยอ้างว่าประชุม
อืม
แต่คุณไม่ได้มีเขาเรียกว่ามันไม่ได้ประชุมสำคัญอะไรขนาดนั้น
ค่ะ
ก็คุณแค่นั้นสมมติสมมติสมมติอาจารย์ทำทำงานหลายอย่างมีคนโทรเข้ามาหาอาจารย์แต่ก็เดี๋ยวอาจารย์โทรกลับนะครับ
อืม ค่ะ
แล้วก็วางหูจบ
อืม ค่ะ
แค่นี้แต่บางคนก็ปล่อยให้มันเขาโทรเข้ามาเบอร์ก็ขึ้นจื้อจึ๊กจึ๊กจึ๊กก็
อืม
อ้างว่าคุยงานกับเพื่อนอยู่นี่แล้วก็ไม่อยากจะคุยโทรศัพท์ทั้งที่เขาจะโทรมาแป๊บเดียวว่าโอนเงินให้เขาหรือยังเดี๋ยวพรุ่งนี้ว่างหรือเปล่าจะเจอกันสามโมงเย็นอ่ะถ้าว่างก็เจอไม่เจอว่างก็ไม่เจอเจอเจอเส้น
อืม ค่ะ อือฮะ เจียดเวลาคุยกับเขาซะหน่อยนึง
ก็รับสามสิบแค่สิบวินาทีก็เสร็จบางคนอ้างว่าเรียน
อือฮะ ค่ะ
แต่อาจารย์เชื่อว่าถ้าคนถ้าหนูเรียนทั้งหลายเนี่ยเรียนไอ้ที่เป็นคลาสสามชั่วโมงเนี่ยสองชั่วโมงที่หนูอ้างทั้งหลายเนี่ย
อืม ค่ะ
มันต้องมีเบรกกลางคลาสอยู่แล้ว
อืม
แต่คุณก็ไม่หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาดู
ค่ะ
บางคนไม่หยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมาดูทั้งวันเพราะว่าอ้างว่าเล่นฟิตเนส
อืม
ทั้งทั้งที่คุณเดินมาดูนาฬิกาสักชั่วโมงครึ่งหรือสองชั่วโมงเวลาคุณเล่นหมดสามสิบครั้งห้าสิบครั้ง
อืม
จบพอเล่นพอเล่น free weight เสร็จคุณก็เดินมาดูนาฬิกาสักหนึ่งครั้งก็ได้
อืม ค่ะ
หรือคุณนับเนี่ยสมมติถ้าหมดมันหมดเพลงเพลงที่เขาเปิดในฟิตเนสอ่ะมันหมดเพลงสักพักนึง
เพลงหนึ่งก็ประมาณสามนาทีสี่นาที
ถูกต้องบางทีบางทีแบบพอหมดปุ๊บหรือว่าสังเกตว่ามันหมดคลาสบางทีก็จะมีพวกโยคะชั่วโมงหนึ่งอะไรแบบพอหมดคลาสไปบ่อยคุณก็เดินไปดูนาฬิกาแล้วดูโทรศัพท์มือถือสักหน่อยหนึ่งว่ามันมีใครติดต่ออะไรเข้ามา
ค่ะ อืม ค่ะ
เพราะว่าบางคนอาจารย์แต่บางคนเนี่ย บางทีอาจารย์โทรหาคนประมาณสักสิบสิบเป็นสิบครั้งที่จะบอกแค่ว่า
อืม ค่ะ
พรุ่งนี้เจอกันบ่ายสามที่เซ็นทรัลเวิลด์ว่างหรือเปล่าเพราะว่าจะเอาลูกค้าไปคุยกับคุณเพราะว่าจะเอาเงินไปให้คุณเพราะว่าโฆษณาขายได้แล้วจะรับแค่เนี้ย
อืม อืม ค่ะ อ่าฮะ
แต่ว่าไม่รับสาย แล้วบางทีอาจารย์ก็เบื่อแล้วก็แต่แต่จะจำไว้เลยถ้าดิวแบบเนี้ยปุ๊บครั้งต่อไปก็ฉันก็จะไม่ดิวคนแบบนี้
อืม ค่ะ อืม
เพราะว่าอ้างว่าประชุมเรียนเล่นฟิตเนสอยู่ถ่ายรายการอยู่อะไรต่างๆทั้งๆที่มันหยิบมาดูได้ตั้งแต่ทุกๆต้นชั่วโมงเสร็จก็หยิบมาดูแค่นั้นเองแวบๆแค่นั้นเองบางคนยิ่งใจเย็นกว่านั้นเลยนะอาจารย์เคยเห็นนะเขากิ้งกิ้งกิ้งเข้ามาก็นั่งคุยกันนั่งคุยกับอาจารย์ง่ายๆเนี่ยก็รับ
อ่า ค่ะ อืม ค่ะ
ว่าทำไมเธอใจเย็นถึงขนาดว่าเพื่อนคนอื่นก็โทรเข้ามาหกสามสี่ห้ารอบเธอไม่รับสายเลยโอ้โหของเธอแสดงว่าเธอเวลาเธอดีลงานเธอก็จะเป็นแบบเนี้ยคือไม่รับสายแล้วบางคนเนี่ยประเภทมีปิดโทรศัพท์ด้วยนะ
อืม อืม
มีปิดโทรศัพท์วันอาทิตย์จะไม่รับสายวันอาทิตย์อะไรต่างๆมันมีบางทีมันมีเรื่อง
เสาร์อาทิตย์วันหยุดต้องอยู่กับครอบครัวอะไรอย่างเงี้ย
อะไรประมาณอย่างเงี้ยจริงไอ้ช่วงที่บูมบอกรักครอบครัวเนี่ยอะไรต่างๆเนี่ยคุณหยิบมาดูทุกๆเที่ยงหกโมงเย็นแล้วก็สามทุ่มก่อนนอนแค่นั้นว่ามันมีใครโทรเข้ามาหาคุณแค่นั้นเอง
อืม
ถูกไหม
นะคะ
ก็จบแค่ก็เคลียร์เคลียร์ปัญหาอะไรต่างๆเข้ามา
ค่ะ อืม
ว่ามันจะได้รู้ว่า มันเกิดอะไรขึ้นแล้วมันก็ถึงต้องรีบโทรหาเราประมาณขนาดนั้น
ค่ะ ค่ะ
สรุปเลยคนที่คบไม่ได้สามอย่างเลยนะหนึ่งไม่ใส่โทรศัพท์ไม่ใส่นาฬิกาข้อมือ
ไม่ อ่า ไม่ใส่นาฬิกาข้อมือไม่รับสายโทรศัพท์
อ่ะ สอง ไม่ใช่มีโทรศัพท์ก็เหมือนไม่มีโทรศัพท์
อ่าค่ะ
อ่ะแล้วบางคนประเภทที่ไปใส่ลิงโทนเปิดเพลงเปิดเพลงสบายใจต่างๆคุณไปปรับเสียงโทรศัพท์ให้เป็นให้ระบบปกตินะครับเพราะเวลาคุณนั่งนอนฟังเพลงอยู่แล้วเพลงมันเปิดสมองคุณจะไม่
อือฮะค่ะ
alert ขึ้นมารับโทรศัพท์แล้วบางทีงานคุณจะพลาดงานไป
อืม ใช่พลาดโอกาสดีๆไปนั่นเองนะแต่ว่าถ้าบางคนที่แบบอ่ารับโทรศัพท์ไม่ได้หรืออะไรอย่างเงี้ยแล้วโทรกลับอันนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งถูกไหม
ครับ ไม่การจะกำลังจะบอกว่าทุกๆต้นชั่วโมงหรือสองชั่วโมงเนี่ยหยิบมาดูทีนึง
ค่ะ ค่ะ
แต่ไอ้ที่ไอ้ที่รับไม่ได้โดยฉับบางทีเนี่ยอ่าหรือเรียนอยู่คือเข้าใจไหมบางคนเป็นนักธุรกิจ
ค่ะ
แต่ก็เรียนหนังสืออยู่ก็มี
ค่ะ
สมัยก่อนอาจารย์ทำทำธุรกิจตั้งแต่สมัยเด็กๆจนยี่สิบกว่าๆเนี่ยเรียนหนังสืออยู่เนี่ยบางทีเรียนอาจารย์ก็แค่กดเดี๋ยวฉันโทรกลับแป๊บนึงเรียนอยู่นะครับ
ค่ะ อืม
จบ
จบ
เขาจะได้รู้ว่ามีเกิดอะไรขึ้นถ้าเกิดงี้ปุ๊บบางทีเขาก็
ค่ะ
เอส เอ็ม เอส มาต่อเลยว่าพรุ่งนี้สามโมงเย็นเจอกันที่เซ็นทรัลลาดพร้าวว่างหรือเปล่า
อืม เออ
เค confirm มานะ
ค่ะ
ก็คือจบแค่นั้นเองแต่ไม่ใช่บางคนก็กิ้งกิ้งกิ้ง
อืม กิ้งไปเถอะ
กิ้งจนนึกว่ามันอยู่โรงพยาบาลอ่ะกิ้งนึกว่านึกว่ามีเข้า
<laughs>
ไอ ซี ยู ไปแล้ว
นึกว่าเป็นอะไรไปแล้ว
กิ้งนึกว่าโทรศัพท์มือถือโดนลักขโมยไปในแท็กซี่แล้วอะไรอย่างเงี้ยกิ้งจนนึกว่าโทรศัพท์มือถือโดนล้วงกระเป๋าไปเรียบร้อยเพราะ
ค่ะ อืมอืม ค่ะ
ทิ้งไว้สองสามวันแล้วไม่รับโทรศัพท์มือถืออะไรอย่างเงี้ย
อือฮะ ค่ะอืมอันนั้นก็นานเกินไปนะสองสามวัน
เนี่ย โอเค แต่ว่าเวลาของคนเราที่อยู่บางทีมันมีการเปลี่ยนแปลงมีการเปลี่ยนแปลงในชีวิตอะไรต่างๆเนี่ยการเวลาทำให้ใบหน้าเราดูแก่ขึ้นต้องยอมรับ
นะคะ ค่ะ อืม ด้วยนะอาจจะเรียนหนักทำงานหนักยุ่งมากหรืออะไรอย่างเงี้ย
บางคนดูแก่กว่าวัย
เออค่ะ
บางคนดูเป็นมนุษย์ป้าตั้งแต่อายุยี่สิบห้า
ค่ะ
มีฉันเคยเจอหลายๆคนเพราะบางคนเนี่ยเครียดบางคนปล่อยตัวผู้หญิงบางคนไม่เคยเจอครีมทาผิวมาทั้งชีวิตเลยหรือบางทีต้องเป็นวัยรุ่นมาแล้วเนี่ยสิบหกสิบเจ็ดบางคนจันแต่ก่อนนะบางทีไปเรียนหนังสือสมัยก่อนนะหน้าเขาสวยมากไม่น่าปล่อยให้มีกลิ่นรักแร้ได้เลยยังมีแล้วแต่ว่าความกลิ่นรักแร้ไม่กลิ่นไอ้ตรงหน้าไม่ต้องพูดถึงเลยเพราะว่า
อืม ค่ะ อือหือ <laughs> ค่ะ
หน้าชียังไม่เคยเจอครีมแน่นอน
อือหือ
อืมต้องต้องต้องยอมรับกันแล้วบางคนบางคนไม่ดูแลแนะนำเลยว่าวันนี้ครีมที่จะช่วยคุณได้ในระดับเรียกว่ารวดเร็วเลยเนี่ยรักษาหน้าได้เป็นอย่างดีที่มีบูหิมะทิเบตโปรตีนเปปไทด์แล้วก็ว่านดอกทองเกลือชมพูเนี่ยก็คือ
ค่ะ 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 ค่ะ
Amazon Booster นะฮะเป็นตัว Voodoo ตัวนี้นะคุณเรียกว่าคุณใช้ดีมากๆใช้แล้วหน้าคุณจะเย็นเลย
ค่ะ ค่ะ
คนที่แพ้เซลลูลอยด์สิวหนองสิวต่างๆหรือว่าเป็นรอยคล้ำแม้แต่ผู้ชายก็ใช้ได้นะผู้ชาย
ค่ะ ค่ะ
คนแก่หกสิบเจ็ดสิบก็ใช้ได้ไม่มีการแพ้เพราะตัวนี้เป็นสมุนไพร ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วขายถึงประเทศจีนแล้วมีตาเรียกว่าเป็นฮาลาลนะครับแล้วก็มีอย.ต่างๆพร้อมหมดนะฮะบอกเบอร์โทรศัพท์เลยครับโปรโมชั่นด้วยครับ
ค่ะ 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 ศูนย์เก้าห้าแป ด หนึ่ง สี่ สี่ หนึ่ง หนึ่ง เก้า นะคะสำหรับโปรโมชั่นตัวนี้ราคาปกติอยู่ที่
ครับ
หนึ่งพันสองร้อย บาทค่ะ แต่ว่าวันนี้นะคะอาจารย์ให้ราคาพิเศษอยู่ที่ แปดร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นเอง
อ่ะเป็นว่าเอารวบตึงไปเลยอ่ะต่อเลยครับ
ค่ะ ค่ะ อ่าตัวนี้นะคะสามอ่าหนึ่งร้อยแปดสิบบาทค่ะ
สบู่
จากปกติคือ สามร้อยห้าสิบบาทนะ
ครับ
ค่ะ
ก็ปกติสบู่ตัวนี้เนี่ยเป็นสบู่แก้แพ้แบคทีเรีย
ค่ะ
คนที่แพ้แบคทีเรียคนที่มีปัญหาสิวอะไรต่างๆบนร่างกายทุกส่วนนะไม่ว่าจะเป็นสิวที่หลังสิวที่ร่างกายต่างๆใช้ตัวนี้แล้วสิวจะหมดไปเพราะว่าแก้ไขเกี่ยวกับปัญหาเรื่องกับแบคทีเรียได้เป็นอย่างดีและฆ่าเชื้อโรคเป็นสมุนไพรที่คุณไม่แพ้นะใช้ได้เลยนะใช้ตัวนี้ใช้ได้ตั้งแต่หน้าเอาเป็นว่าถ้าซื้อหนึ่งก้อนเนี่ยหั่นครึ่งหนึ่งอีกครึ่งหนึ่งไว้ทาหน้าอีกครึ่งหนึ่งเอาไว้เรียกว่าชำระล้างร่างกายได้หมดก็คือครึ่งหนึ่งไว้เอาไว้ฟอกหน้าอะไรต่างๆแล้วมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของสิวฝ้ารอยกระรอยดำต่างๆเนี่ย
ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ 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 ค่ะ
ใช้ตัวนี้แล้วเนี่ยเขาเรียกว่าหน้ามันจะมันจะโอเคขึ้นอ่ะ work ขึ้น
อืม ค่ะ
ตัวนี้ก็เช่นกันพี่มาวนภาการันตีเลยนะตัวนี้เนี่ยเรียกว่า
ค่ะ
อเมสอ่าเรียกว่าเป็น Voodoo White Scrub
ค่ะ
พี่มาวนภาการันตีเพราะว่าตัวนี้เป็นเยลลี่คอลลาเจน
ค่ะ
แล้วก็ว่านดอกทองผสมกันว่านดอกทองนี้ไม่ใช่พูดเล่นเอามาทำเป็นแค่น้ำมันพรายอย่างเดียวนะ
ค่ะ ค่ะ
ตัวนี้เนี่ยสกัดจากว่านดอกทอง
อืม
เขามาศึกษาดูปรากฏว่าว่านดอกทองเนี่ยสามารถช่วยเกี่ยวกับเรื่องสิวฝ้ากระได้เป็นอย่างดีก็เลยมาทำเป็นเยลลี่คอลลาเจนแล้วก็เกล็ดอัญมณีเอามาผสมกันที่เป็นของอียิปต์นะฮะแล้วก็มาสครับรวมกันเพราะว่าอัญมณีบางตัวเนี่ยสามารถบำรุงผิวได้เป็นอย่างดีก็เหมือนกับร่านไอ้ว่านทองคำอ่ะเขาก็มาทำขนมก็ได้เห็นเห็นไหมที่ที่แล้วก็มาทำอ่ะก็เป็นพวกขนมลาดูอินเดียที่เขามีผงทองอ่ะเห็นไหมที่เขามีแผ่นทองปิดหรือแม้อ่ายายาหอมบางยี่ห้อเขาก็มีแผ่นทองติดเพราะว่าตัวนี้มันเป็นเป็นสรรพคุณทางโอสถอยู่แล้ว
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ คุ้นๆนะ ค่ะอืมอืม ค่ะ อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นแร่ของตัวอัญมณีตัวนี้เนี่ยก็เลยมาผสมกันตรงนี้เป็นสำหรับคอลลาเจนสครับหน้าแล้วก็เย็นมากๆสะอาดมากๆหอมด้วยแล้วก็ไม่มีการแพ้การันตี
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
สามชิ้นนี้โปรโมชั่นวันนี้เท่าไหร่ครับ
หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบ บาทค่ะ ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ สามตัวนี้อยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบ บาทเท่านั้นเอง
ครับบอกเบอร์โทรศัพท์สักหนึ่งครั้งครับ
ค่ะ ค่ะ ได้ค่ะ ศูนย์ เก้า ห้า ค่ะ แปด หนึ่ง สี่ สี่ หนึ่ง หนึ่ง เก้า ค่ะ
แล้วก็คนไหนที่อยากจะเรียกว่าสั่งตัวนี้นะฮะ
ค่ะ
ชุดเดียวไม่พอนะครับอาจารย์บอกเลยบางทีสั่งสองชุดพร้อมกันเลยก็ได้
ได้
ถ้าสองชุดพร้อมสองชุดพร้อมกันเนี่ยก็เสียค่าจัดส่งอีกแค่หนึ่งร้อยบาทนะฮะเสียค่าจัดส่งแค่หนึ่งร้อยบาทมัน
ใช่ค่ะ
หนึ่งพันสี่ร้อยสิบบาทสองชุดรวมกันเอ่อเอาเป็นว่าสองชุดรวมกันรวมค่าจัดส่งไอซ์ส่งให้ไปเลย
ค่ะ
สามพัน นะรวมค่าจัดส่งให้ด้วยแค่สามพัน
ค่ะ อืม
บาท
สามพันบาท
ส่งถึงไหนเรียกว่า อี เอ็ม เอส เนี่ยถ้าอยู่ในกรุงเทพเนี่ยสั่งเช้าประมาณสัก สี่ห้าโมงเย็นก็ได้รับแล้ว
ค่ะ
นะครับแต่ถ้าเกิดต่างจังหวัดก็ประมาณสักวันครึ่งสองวันไม่เกินนี้เพราะดีดันส่งของที่เชียงใหม่เนี่ยสองวันก็ถึงแล้วของตัวนี้การันตีคุณภาพ
ค่ะ อืม ค่ะ
อิสลามใช้ได้คนไทยใช้ได้ขายถึงต่างประเทศแล้วด้วยของตัวนี้ใช้ดีมากๆเรียกว่า
ใช่ ใช่ค่ะ
ถ้าเกิดคุณมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องผิวพรรณใบหน้ารักษาต่างๆเนี่ยแนะนำตัวนี้
ค่ะ
หนึ่ง เคยแนะนำพี่คนหนึ่งเนี่ยเขาใช้ไอ้เครื่องสำอางตัวกระปุกหนึ่งสองสามหมื่นที่เรารู้คือคุ้นๆน่ะไอ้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 สระแอสระแอทั้งหลายเนี่ยเขาใช้เนี่ยเขาเปลี่ยนมาใช้ตัวนี้เลยนะ
ค่ะ อืม
เพราะว่าเขาเขาเขาใช้ตัวนั้นรู้สึกเขารู้สึกว่ามันมันบางทีหน้ามัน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 แรงเกินไปมันแพ้เกินไปแล้วบางทีบางทีแบบเอาเป็นว่าแค่เป็นครีมกระตุกละสามหมื่นแล้วมันมีกันแดดอีกหมื่นกว่าบาทเนี่ยมันไม่ใช่เล่นๆสำหรับสำหรับชีวิตของคนไทยในยุคปัจจุบัน
ค่ะ ค่ะ
หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบบาทได้สามชิ้นสครับสบู่ครีมทาหน้า
อืม
ถูกที่สุดสำหรับสำอางคุณภาพยี่ห้อ Voodoo ครับ
ใช่ค่ะเนาะสำหรับคุณผู้ชมทางบ้านนะคะ ทั้งหนุ่มทั้งสาวนะคะ ใครสนใจก็รีบๆโทรกันเข้ามาก็แล้วกันนะคะย้ำเบอร์โทรศัพท์กันอีกหนึ่งครั้งค่ะ
ครับ ฮะ ครับ
ศูนย์ เก้า ห้า แปด หนึ่ง สี่ สี่ หนึ่ง หนึ่ง เก้าค่ะรีบๆโทรกันเข้ามานะคะ
ครับ
ยังไงวันนี้ไอแล้วก็อาจารย์ซันต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะพบกันใหม่โอกาสหน้าหนูไม่อยากไปเลย
ครับ ครับ
แต่ต้องไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
โอเคคัทครับ
โอเคพอละศูนย์สองละ
สองชุดสามพัน